สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสิทธิ์ฮิตาชิครับ วันนี้พบกับผมอีกครับสิทธิ์ฮิตาชิครับผม แต่ว่าคลิปนี้ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศดู ไอ้เจ้า พี ซี หกร้อย และ ตัวสิบล้อครับอ่า สองร้อยสี่ มาคีบ หัวต่อไม้ หัวต่อยาง เข้าโรงงานครับ ก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ทีมงานของเรา ได้ประหยัดต้นทุน ในการเผาจุดครับ เราไม่ต้องเผาและจุด เพราะว่า จะมีทีมงานชุดที่ว่า มารับ รับคีบไม้ บรรทุกไม้เข้าโรงงาน ครับ ชุดนี้เป็นชุดของ เสียต้นนะครับเป็นชุดของเสียต้น บ้านนา ครับ สิบล้อสองคันแค่สามคัน ตัวคีบ พี ซี หกหกสิบครับ P พี ซี หกสิบครับ คีบ ไอ้ตรงที่ว่าคีบนะครับเราจะไม่ได้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ คนคีบนะครับว่า เขาจะเอาไปขายเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นั้น เราไม่มีผลได้ผลเสียกับเขาครับ เพียงแต่ว่าผลได้ผลเสียของเราก็คือครับ เราจะได้ลดต้นทุน ครับลดต้นทุน ในการจุด จากที่ว่าเราต้องใช้น้ำมันจุด หัวตอจุดเศษไม้นะครับ ยี่สิบไร่ก็ประมาณหนึ่งถังหนึ่งถังครับ แต่ถ้าเรา แต่ ถ้ามีรถมาคีบนะครับเราจะไม่ต้อง ใช้ทุนตรงนั้นเซฟได้เลยครับ ก็นี้อีกหนึ่งชิ้นงานกับ ที่ว่าไร่สามพันห้า เอาได้ไม่ได้นะครับมันก็มันอยู่มันก็ขึ้นอยู่กับ ที่ว่า รถสิบล้อ มาบรรทุก หัวตอได้ไหมรถคีบเข้ามาเอาได้ไหม ถ้ารถคีบเอาได้รถบรรทุกเข้าได้ เราก็รับ สามพันห้า ได้ครับ แต่ถ้ากรณีที่ว่ารถ สิบล้อ เข้ามาเอาหัวต้อไม่ได้ครับรถคีบเอาไม่ได้ กรณีนี้เราก็รับ สามพันห้าร้อย ไม่ได้อย่างน้อยๆต้อง สามพันแปดร้อย ครับ ใน สามพันแปดร้อย ในการเผา แต่สภาพแบบนี้ครับ รถคีบ คีบได้ สิบล้อวิ่งได้เรารับ สามพันห้าร้อย ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ต้องจุด วันนี้เสียต้นของ เสียต้นบ้านนา น่าจะอ่าเที่ยวนี้น่าจะเอ่อ ไอ้คีบ เก็บไว้ก่อนในรถครับเพราะว่าพรุ่งนี้ได้ โรงงานเปิดก็วิ่งเข้าเลย เข้าโรงงานเลย เพราะว่านี่ก็ ห้าโมงห้าโมงกว่าแล้ว น่าจะคีบไอ้ ฝากไว้ในรถ เพื่อการไม่เสียเวลาพรุ่งนี้โรงงานเปิดก็ทำการ พาไอ้เข้าโรงงานเลย ไม่ต้องเสียเวลาคีบนะครับ วิ่งอยู่ สามคันครับ นู้นคันคันนู้นกำลังรออยู่ กำลังรออยู่อยู่ อีกคันหนึ่งยังไม่มา ทีมงานของเสียต้นเอาเอาเร็วด้วยนะครับเอาเร็ว ยี่สิบไร่ครับวันนี้ก็เกือบ เกือบหมดแล้วยี่สิบไร่เกือบหมดแต่ยังไม่หมด อ่ายี่สิบไร่เอาประมาณแล้วเอาแล้วประมาณห้าเอ้ยสิบห้าไร่ครับประมาณนะครับประมาณว่าสิบห้าไร่ ดูด้วยว่าโอ้โห ฝน ฝนเพิ่งตกใหม่ๆด้วยครับ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆด้วย เมื่อกี้เนี่ยฝนเพิ่งตก ดูดิว่าจะไปได้ครับ โอ้ยโอ้ยอ๋อ ลื่นครับลื่น สายโหดสายโหดโอ้ย โอ้ยลื่นครับลื่นลื่น ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ลื่นครับ เป็นเจ้าตำนาน เกือบกลายเป็นเจ้าตำนานเลยครับ ถอยถอยถอย ลื่นครับลื่นครับ เดินหน้าได้ไหม น่าจะอ้อมทางนู้นครับน่าจะอ้อมทางนู้น เสียว กลัวอันตรายครับ ได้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  ไปได้ อ้อมทางนู้น ฝนเพิ่งตกใหม่ๆด้วยครับเพิ่งลึกฝนตกเพิ่ง อ่าเพิ่งหยุดเมื่อกี้เนี่ย ไปได้ไปได้ ช่องนี้เหรอ ลื่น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 ครับลื่น สองร้อยสี่ลื่นครับ นางฟ้า สายโหด พอดีเรียกคันนี้ถอยเข้ามา เรียกคันนี้ถอยเข้ามาเดี๋ยวเราไปลุ้นคันนู้นดีว่า ว่า รอดไม่รอดครับ โอ้โหรอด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  เออเออเออ เจ้าตำนาน มันโยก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 ครับ ทางไม่เสมอด้วย เออลื่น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  เออลื่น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  โอ้ยลื่นลื่นรอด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  รอดรอด รอดครับโอ้โห ลื่น ฝนเพิ่งหยุดตกด้วยใหม่ๆ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้ ถอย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  ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ใครที่ ไอ้รักรถนะครับหัวงานหัวตอเนี่ย มาจะมาเอาไม่ได้ครับเพราะว่าเป็น ไอ้ทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อต้องลุยอย่างเดียว คนที่รักรถเอาไม่ได้ แต่ถ้าใครไม่รักรถแต่ใครสู้ได้ครับ ก็เป็นรายได้ที่ว่า เป็นรายได้ที่ เป็นรายได้ที่ว่า เลี้ยงครอบครัวได้เลยครับ รอดรอดโอ้ยลื่นลื่นนะลื่น ลื่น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 เอา รอดรอดรอด รอดรอด รอด เบะไปก่อนเบะไปก่อน เดี๋ยวดันให้ นี่ครับเราทำ ทำทางให้แล้ว ดูว่าจะขึ้นรอดไม่รอด ชุดนี้ จอมลุยครับจอมลุยบ้านนา เสียต้นจอมลุยบ้านนา เราไปลุ้นกันนู้นว่าขึ้นรอดไม่รอดครับ หลังจากที่เรา เกลี่ยดินแห้งไอ้ดินเปียกๆออกแล้วเหลือแต่ดิน เอ่อ แห้งๆครับ เหลือแต่ดินแห้ง สุดยอดครับ สุดยอดเลย ยอดเลย เรียบร้อย สองร้อยสี่เจ้าแห่งตำนานนะครับสองร้อยสี่นางฟ้าสองร้อยสี่ ตำนาน ก็บางคันบางรุกบาง คันบางเจ้าแล้วก็จอดเป็นตำนานซะแล้ว แต่ถ้าใครซ่อมเอามาลุยใช้ได้ครับนางฟ้า เอาละครับเราก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับกับสิทธิฮิตาชิครับ วันนี้สิทธิฮิตาชิก็ กราบคำว่าสวัสดีครับ บายบายสวัสดีครับบายบาย